เอ่อเศรษฐีอันว่าเศรษฐี
กี่คนอ่ะกี่คนอ่ะ
ปุถิง อันว่าเศรษฐีทั้งหลาย
เออ
ปุถิงสุ ถามแล้ว ว่า ปณะก็
รวบมาเลย
ตัสสะ ตัสสะสัตถุสันติกัง ตุมหากังเอวะคันตุงวัตตะ วัตติ
เอาแค่คันตุง
คันตุง
เออ
ปณะก็ อันว่าเราทั้งหลายนั่นเทียว
อืมใช่เหรอ ตุงใจเป็นประธานแปลว่าอะไร
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันอันว่าอันอันเราทั้งหลาย
ท่าน
อ่าเราเราต้อง
ท่าน
ดูเลย
ฮะ
ท่านนะ
ท่านทั้งหลาย
เออต้องดูนี่นี่นี่
นั่นเทียว
อืมอืม
อ่า
คำว่าท่าแปลว่าอะไรอ่า
ไป เดี๋ยวนะจ๊ะ
ดุริยาวิภัตแปลว่าอะไร
สู่สู่สำนัก
อ่า สัตสัตถีหรือสัต
แห่ง
แห่งแห่งพระศาสดา
อ่า
นั้น
อืมถูกต้อง
เออ
วัตติ
กิริยา
ย่อม ควร
ย่อม
ย่อมควร
วัตติย่อมควร
ย่อมควร
จริง
หรือ
อิติ
ดังนี้
เอาใหม่เลย แปลใหม่
เศรษฐีอันว่าเศรษฐีทั้งหลายปุถิงสุถามแล้วว่าปณะก็ ตัสสะสัตถุสันติกังตุมหากังเอวะคันตุง อันว่าอันอัน
อืม
ท่านทั้งหลายนั่นเทียว
อืม
เดี๋ยวคันตุงมันจะแปลว่าอะไรไปอาจารย์
ไป
ท่าน
ไปอย่างเดียวเลยเหรออาจารย์
ใช่
ครับไป สู่สำนัก ของพระศาสดานั้น ย่อมควรจริงหรืออิติดังนี้
อ่า โอเค
เก่งมาก
ก็ได้นะ มาท่านเอาแปลดิ
ครับผม
เออ
ปนะ
เอามาเลยเอามาชี้เลยดีกว่ามันจะได้ จะได้อืมจะได้จำแม่นเลยที
และ
ให้
เนี้ย
มีสมาธิ
เออเดี๋ยว
อ๋อฮะ
เป็นประธานประธานก่อนดิ
ปานะ
เปิดเลขไหนก่อนเลขไหน
อ๋อเศรษฐีอันว่าเศรษฐีทั้งหลาย
กิริยากิริยาเปิด นี่นี่
ครับผม อ๋อ ปัจ ปัจฉิ
ปุดฉิงปุดฉิง
ปุฉิงสุ
เนี่ยเขียนไม่ดีนะเนี่ย
ถามถามแล้ว
ว่า
ถามแล้วว่า
อ่า
แล้วก็ ปนะ ก็
บวกมาทีนี้ตัดสาถึงคันตุง
ตัสสะสัตต
สัตถุ
สัตถุ
ตัสสะสัตถุสันติกังตุมหากังเอวะคันตุง
แปลเลยอันว่าอัน
แปล
อันว่าอัน
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
อืม
นั่นเทียว
อืม
อ่า
คัจฉันตุง
ไม่ใช่คันตุง
ไป
ปัดไป
คัน
สันติกังสู่สำนัก
สู่
ของพระศาสดา
สัตถุ
ตัสสะนั้น
ตัสสะ
นั้นอืม
นั้นโอเค
วัตติ
วัตตีติ
วัตติเฉย
วัตติ
ย่อมควร
ย่อมควร
ๆจริง
จริง
จริงหรือ
อิติ
ดังนี้ครับ
เอามาอีกรอบหนึ่งนี่มันไม่ไม่ยังไม่ค่อยคล่องมันขัดขัดยังไงไม่รู้
เศรษฐีอันว่าเศรษฐีทั้งหลาย
เออ
ปานะก็ แล้วก็ แล้วก็อันนี้ตัสสะ
รวมมาสิ
สัตถุสันติกัง ตุมหากัง เอวะ คันตุง เอ่อตุมหากังอันว่าเราทั้งหลายนั่นเทียว
งงงานว่าเราทั้งหลายเลยเนี่ย
เอ๊ะตุมหา
ท่านทั้งหลายตรงตรงข้ามท่านทั้งหลายตุมหากัง
นะ
ยังไงคุณใจเป็นประธานแปลว่าอะไร
อัน
อัน
ท่านอันว่าท่านทั้งหลายอันอันว่าท่านทั้งหลายนั่นเทียว
อื ม อ่า ไป
ไป
สู่
สันติกังไป สู่สำนัก สัตตสัตถุของพระศาสดา ตัสสะครั้งนั้น วัตตีติ
ย่อมควร
ย่อมควรจริงหรือ
อิติ
อิติดังนี้
ไหนอิติอยู่ไหน
อิติไม่มีครับอิติต้องมัน
อื
เฮ้ย
มไม่มี
ดี
ใส่มาเอง
ได้ยังไง
ดูดีๆดิดูดี
มันอยู่ในดูให้ดี
ไหนอิติอยู่ไหนเนี่ย
วัตตีตินี่แหละ
วัตตีติตีติตัวนี้แหละครับ
นั่นแหละตรงนั้นแยกมาเป็นอิติ
แยกมาเป็นอิติ
อ่าอิติดังนี้อ่าพอนั่งที่โอ้ยตายแล้วอิติยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
อิติดังนี้
นะอิติ
อืม
โอ้ อ่ะ
อ่า
ท่านนิมนต์เอามาแปลดิ
ๆอ๋อแม่เหรอ
อ่าอ่านิมนต์เลยนิมนต์ โอ้ประโยคนี้ประโยคแบบด้วยนะเนี่ย
ฮะประโยคแบบ
ถ้าได้แปลประโยคนี้แปลได้ประโยคอื่นก็แปลรู้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
เศรษฐี อันว่าเศรษฐี
ทั้งหลายทั้งหลาย
ทั้งทั้งหลายด้วยทั้งหลายด้วย
หลาย บทจริงสู่ถามแล้วว่า ปณะก็ ตัสสะสัตตุสันติกังตุมหากังเอวะคันตง อันว่าอันอันท่านทั้งหลาย
อืม
นั่นเทียวไปสู่สำนักของพระศาสดา
อืม
นั่น สติย่อมควรจริงหรืออิติดังนี้
โอเค
โอ้โหรวดเดียวจบเลยเป็นไง
วันนี้มือหนึ่งมือหนึ่ง
เห็นไหมนี่มันต้องอย่างนี้
มือหนึ่ง
โอ้ นี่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  แจ๋วเลยเนี่ย อาท่านสุธิพัฒน์เอาแปลดิในกระดานน่ะ ออกมา
ไม่ได้ดูเลย
นะ
อะไรไม่ดูทำไมไม่ดูเป็นนักเรียนยังไงฮะ
ก็ ก็ ก็แปลตัวนี้ต่อหน้าอาจารย์นี่แหละจะได้เป็น
เก่ายังไม่เสร็จ
โอ้ยตายแล้วท่าน งงเลยเนี่ย ว่าถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนมันตีแหลกเลยนะเนี่ย
นี่โอ้โห
จริงเลย
<laughs>
โอ้ไม่ว่าพระไม่ว่าเณรตีหมดอ่ะสมัยแต่ก่อนเนี่ย จากเณรสามสิบเหลืออยู่เณรห้ารูป สถิติโลก โอ้ตายแล้วเอาท่านมาแปลดิ
ครับ
เอามาแปลเลยข้างนอกนี่มาแปลข้างนอกเลยเนี่ย